ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว เขย่าเท่าไรจะให้มันไหวมันก็ไม่ยอมตาต่ำเสียจริงพอดอกพยอ เสียจริงพอดอกพยอ ของปลอมของแท้ไม่ควรดูไม่ออกเชียงเลย จะต้องมือแตงโมคุณชอบไหม
ชอบไหมชอบไหม
คุณสงสัยเธอพิสูจน์ฉันไม่ถูกแต่ต้องวางเงินแสนไหมคุณอยากซื้อ
ต้องวางเงินแสนแล้วคุณอยากซื้อ
มือจริงๆยิ่งกว่าถุงกาแฟ
ไว้ใจตัวเองเหนื่อยก็พัก หิวก็จอด ใช่ป่ะเราเผื่อเวลาเยอะๆ แล้วก็
ไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว เขย่าเท่าไรจะให้มันไหวมันก็ไม่ยอม ตาต่ำเสียจริงพอดอกพยอ ตาต่ำ
เสียจริงพอดอกพยอ
ของปลอมของแท้ไม่คุณดูไม่ออกเชียงเลยของที่ปลอมแตงโมคุณชอบไหม หากคุณสงสัยเธอพิสูจน์ฉันไม่ถูกแต่ต้องวางเงินแสนไหมคุณอยากซื้อ
แต่ต้องวางเงินแสนแม้คุณอยากซื้อ
นิ่มมือจริงๆยิ่งกว่าถุงกาแฟ
ก็ไปได้เรานั่งไปด้วย ช่วยออกค่าน้ำมัน ก็ save ไปเยอะ สบายใจด้วยเราเผื่อเวลาเยอะ 2 ชั่วโมงพัก2 ชั่วโมงพัก2 ชั่วโมงพัก เพราะรถเนี่ย รถกับร่างกายพัก2 ชั่วโมงพักจะไม่ล้า ขนมอยู่ไหนวะ ผมอยู่ไหนไม่รู้
อยากมาอยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง ตั้งแต่พี่ไปรอ เธอครั้งนั้นมันถูกมนต์คลังกลับมานอนละเมอเพ้อเสียจนจิตภาวะนึกถึงความหลังคราครั้งเราร่วมรักกัน อยู่ที่แดนแคว้นแห่งเวียดนาม ตั้งแต่จากเวียด
อันเนี้ย ผมเพิ่งโหลดแอปมาเมื่อกี้นี่เองครับ โหลดแอปมาเป็นแอปแนวนอน นะครับ แล้วก็ลองใช้นะครับ อันนี้แสดงว่าใช้ได้ใช่ไหมครับ พอถามว่าติดแดนเซอร์
ติดว่า วันทุกวันคืนทุกคืนยามจะนอนอาวรณ์เพ้อครวญถึงแม่สาวเวียดนาม คนงามของเขา งานหนุ่มไทย หากได้เธอมาเคียงรวมหมอนนอนเตียงพี่คงสุขโข
ผมยังกดตอบไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวขอศึกษาก่อนนะครับ
ที่จะหัวโต
ถ้าชอบไลฟ์แบบนี้ก็บอก
พร้อมโตเพราะน้อง
นะครับเดี๋ยวผมลองเล่นดู
ก็ไม่หวั่นไหว
ลองเล่นยังไงเนาะ
จะ ประคองกอดน้องทั้งคืนทั้งวันไม่ห่างไปไหน วันทั้งวันคืนทั้งคืนพี่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องพลัดพรากจากพี่ไป ขอเพียงให้อยู่ไกลเธอ หากได้เธอมาเคียงรวมหมอนนอนเตียงพี่คงสุขโข ที่จะหัวโตพร้อมโตเพราะน้องก็ไม่หวั่นไหว จะประคองกอดน้องทั้งคืนทั้งวันไม่ห่างไปไหน วันทั้งวันคืนทั้งคืนพี่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องพลัดพรากจากพี่ไป ขอเพียงให้อยู่ไกลเธอ ว่ายังไงกูไม่ไปแล้วเขมร ใครจะไปเนี่ย สาว
อยากมาเธอจากมาฉันคำควรหาถึงทหารหนุ่มไทย จากมาไกลแสนไกลพอมาถึงเมืองไทยพี่คงลืมเวียดนาม เลิกเรียงรักรักที่เราพบกันด้วยควันสองครั้งพี่มาถึงไทยพี่คงลืมเวียดนามต้องคอยติดตามข่าวคราวทางไทย เมื่อไรจะไปอีกที่เวียดนาม ยามเมื่อเธอจากมาฉันกินน้ำตาทุกวันไม่ไหว สุดเปล่าเปลี่ยวเดียวได้คิดถึงทางไทยอยู่ทุกชั่วโมงยาม เฝ้าแต่มองท้องฟ้า เกิดน้ำตาอุลาว่าฟ้าหมดวาสนาเสร็จแล้วแม่สาวเวียดนามหมดปัญญาติดตามเธอกลางไทย เมื่อไรจะได้เจอกันอีก
ชาติหน้าจะได้เจอกันอีกชาติหน้า
พี่ได้กลับเมืองไทยพี่คงหมดเยื่อใยแล้วแม่สาวเวียดนาม พี่ไปถึงสยามพี่คงมีสาวงามคอยตามปลอบใจ น้องต้องทนเงียบเหงาทุกเย็นทุกเช้าก็คอยคอยหายวันทั้งวันคืนทั้งคืนน้องจะนอนอาวรณ์เพื่อควรถึงทางหนุ่มไทย เมื่อไรจะได้ที่เวียดนาม น้ำมาอยู่ห่างเธอรู้ไหมฉันเหงาถึงเธอทุกครั้ง อยากจะเป็นนกกาบินข้ามน้ำฟ้ามาเมืองสยาม แต่หมดปัญญาบินข้ามน้ำฟ้าเราห่างว่าหมดวาสนาจะแล้วมาสาวเวียดนามหมดปัญญาติดตามเสียแล้วพ่อหนุ่มตาไทย ชาติหน้าอย่าได้เจอกันอีกเลย
หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วยังไม่เห็นใจบ้าง รักมาพักพี่หน่อยน้องนางเห็นใจพี่บ้างเออแม่คุณ ผมผ้าแปลว่าหนาวคลายพิงไปแปลว่าทำให้อุ่น แม้หนาวรักเป็นทุนกอดใครก็ไม่อุ่นเหมือนกอดน้องนาง หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วยังไม่เห็นใจบ้าง หากแม้ได้กอดน้องนางก็เหมือนได้กินเป็ดย่างไฟแดง ขอมันเอาไว้ก่อนเถิดน้องเดือน12จะมาขอแต่ง แม้สินสอดเจ้าแพงที่ก็มีเงินแต่งรอกน้อง หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วยัง ไม่เห็นใจบ้าง รักลาก็พี่หน่อยน้องนางเห็นใจพี่บ้างเถิดแม่คุณผมผ้าใครว่านางลายพิงไฟใครว่าทำให้อุ่น แม้หนาวรักเป็นทุนละกอดใครก็ไม่อุ่นมันกอดน้องนางหนาวจะตายแล้วน้องแก้วยังไม่เห็นใจบ้าง หากแม้ได้กอดน้องนางก็เหมือนได้กินเป็ดย่างไฟแดงขอมันเอาไว้ก่อนเถิดน้องเรื่องสิบน้องที่จะมาขอ แต่ง แม้สินสอดเจ้าแพงพี่ก็มีเงินแต่งรอ น้องเอ๋ย
ถ่ายใกล้พ่อ
สวยสิจริงนะแม่คุณ บุญเหลือเกินที่ได้เจอ สวยอะไรอย่างนี้พี่นอนถึงกับละเมอ ขอแม่กลองตาแม่ของจริงนะ เธอจะเธอมีคู่หรือยัง แจ่มอะไรอย่างนี้พี่มองเธอจนเดียวหลัง อกเมื่อก็ตึงมือพาย
สังเกตแดนเซอร์คนกลางครับผม
บนถนนแทบจะจน
คนที่ผอมกว่าเพื่อน
ลืมเปิด
แหมแล้วเต็ปเทพมาก
ดูจะไปผ่าไฟแดง สวยสิจริงละหน้ามนพี่ตามเสียจนอ่อนแรง ตั้งแต่ข้าวรักพี่ควันคนทักไปแดงนั่งแท็กซี่ตามน้องนางมาแต่แพงใจเต้นแรงรัวเหมือนดังเสียงกลองเพียง แจ่มอะไรอย่างนี้หนุ่มอย่างพี่หรือจะไม่มอง เมื่อเวลาน้องเดินกรีดรายละคล้ายหงลำพองคนแก่ใกล้ตายยังไม่วายแลมองพอเจอเชฟนวลน้องยังร้องก็ยัง ไม่อยากตาย พี่เจอพี่ก็ยังงวยงง บอกตรงๆแล้วว่าพี่อยากขอร้อง หากพี่ผิดวันไหน โปรดอภัยให้พี่บ้างเถิดน้องอย่าจับนักเลยแม่คุณเอ๋ยควรตรองเพราะใบสั่งของน้องมันทำให้พี่เสียเงินเพียง น่ารักจริงน้องสาวเห็นเจ้าแล้วพี่ต้องมองเธอ อกละจะเป็นพึ่งพายที่กายหายหัวลำคอคนแก่ใกล้ตายยังไม่ไหวและมองก็เจอเชฟนวลน้องยังน้องว่ายังไม่อยาก เพียง วัวมารวมกันก่อน แล้วดูกันต่อครับผม ขออภัยเธอชื่ออะไรบอกที อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่นี้ไม่ได้โทษใจดำดำนักหนา
ฉันมีธุระจะทำ
ตอบฉันก่อนสักคำฉันถามคืนโปรดตอบมา
พ่อจ๋า นะครับ FC แฟนเพจนะครับ
ถ้าคนเตี้ย
FC น้องต้นข้าวนะครับ
พูดจาไม่เพราะเลยเธอ โอ
จบเพลงนี้นะครับขออนุญาตกลับกรุงเทพก่อนนะครับผม
้ละเนอน้องขอ
นะครับพอดีมีภารกิจ
เอาแล้วมันสดใสนี่หวะ
นะครับที่ต้องกลับไปทำนะครับ
เขาขอมาเมื่อหัวค่
เพราะว่าเดิมทีแผนไว้ว่าจะเข้าเมืองกาญเลย
ฉันไม่ใช่น้องเธอ
ำแม้มาเจอผู้หญิง
นะครับ
โอ้นึกว่าไอ้
เก่ง
ต้องกลับไปทำภารกิจที่กรุงเทพแล้วพรุ่งนี้พบกันนะครับ
ผู้หญิงนักเลง มาแบ่งกับฉันทำไม
ที่กาญจนบุรี
ก็มองดูอยากได้รางวัล
นะครับ
ไม่ไว้ใจ
เสือที่ไหนเพียงทำไถ่เอาไว้คุยกัน
ไม่ช่วยที่ไหน ขออภัยเธอไม่ใช่นายอำเภอที่จะบอกให้เธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉัน
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน ยิ่งรักสลักใจนะจ๊ะ รู้ไหม
หล่อที่สุดในวงนะ
ถ้าบอกว่าต้นข้าวอะเลิกกันเลยเพราะต้นข้าวเพิ่งกลับไป อันนั้นต้นกล้วย รางวัลมาแล้วเว้ยเออถึงไหมวะ
ขอบคุณค่ะ ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงเธอมาแบ่งกับฉันทำไม
ก็ถามดูอยากรู้จัก
ฉันที่ชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่ไอ้เสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออ เธอไม่ใช่ในอำเภอที่จะบอกให้เธอสัมภาษณ์และจำชื่อฉัน
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน ยอดเพชรเมืองสุพรรณนะจ๊ะรู้ไหม
ด้านข้างเขาให้อะไรกัน
เห็นนักร้องเป็นเด็ก
โอเคบทเพลงสุดท้ายนะครับ พ่อจ๋าแม่จ๋านะครับพรุ่งนี้พบกันนะครับ ขออนุญาต จบบทเพลงนี้เข้ากรุงเทพจ้ะ
จากแดนดิน จงเอ็นดู หมู่ข้าน้อยที่พลอยปลัดมา เคยอยู่ เคยนอนต้องจำลา ปากให้ปากนา น้ำตาใต้ไหล15 ปีในตั้งเฮาเสียดาย เมื่อเฮาเพ แสนเสียดายสู่เจ้าเพิ่นลา เพื่อนเคยอยู่ ผู้เคยนอนต้องจอดจำลา ปากให้ปากนา น้ำตาใต้ไหล15 ปีที่ไทยเฮาเสียแดนเมือง มุ่งเฮืองหมู่ข้าน้อย
เพลงเก่าๆทั้งนั้นนะครับหาฟังยาก
ลุงแดงตา ได้สร้างสาบ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้จากลา ไป เสียดาย 15 ปีที่ไทยเฮา จากแดนดิน จงเอ็นดู หมู่ข้าน้อยที่ปล่อยปลัดทาง เคยอยู่ผู้เคยนอนต้องจอดจำลา ปากให้ปากนา น้ำตาใต้ไหล15 ปี ในเฮาเสียดายเด้ เมื่อเฮาเพ แสนเสียดายสู่เจ้าเพิ่นลา เพื่อนเคยอยู่ ผู้เคยนอนต้องจอดจำลา ปากให้ปากนา น้ำตาใต้ไหล15 ปี ที่ไทยเฮาเสียแดนเมือง จงนุ่มหัวหมู่ข้าน้อยสุขสบาย ลุงแดงตา ได้สร้างสาบ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้จากลา ไป เสียด น้ำมาปลากินมด
คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงเจอภาพของเธอยังรู้ มองที่ไรรู้สึกสบายใจสุขอยู่ไทยยิ่งนัก ทำยังไงไม่รู้นะถึงน่ารักจนฉันชักหวั่นละเมอโอ้เจอภาพในหนังสือ ดูดวงตาก็โตโตโอ้สวยแก้มก็มีรอยยิ้ม มองที่ไรเต้นตูตึงตักชอบตรงนี้รักนี้ ดูยังไงก็น่ารักและปักลิ้นเธอสวยริมนางสาวไทยโอ้ ทำยังไงได้เธอน้อง ลงไม่ได้สัปดาห์แต่มีชื่อว่า สุธาวดี คนกระทรวงตั้งนี้แต่เรียนปีสี่อยู่ที่มอ อนาคตเรามองเงาในน้ำต้นกับมอ
เพลงเพราะนะครับเพลงเพราะทั้งนั้นเลย
คนจนสวรรค์ลำเอียงแต่เพียงล็อกเกาะบันได สวรรค์ เป็นความจริงและทัศนีรันเพื่อชนชั้นนั่นแหละคนเราเนาะบุญธรรมาชาตินี้ไม่มีพอนึกท้อมาหลายวันโอ้แอบฟังอยู่ข้างเดียว
ขอบคุณมากครับ นะครับ คุณนกตะวันนะครับ แอปนี้ค่อยมองเห็นหน่อยแต่ตัวเล็กมากครับผม
คนจนสวรรค์ลำเอียงแต่เพียงล็อกเกาะบันได สวรรค์ เป็นความจริงที่นิรันดร์เรื่องชนชั้นนั่นแหละคนเราเนาะบุญธรรมาชาตินี้ไม่มีพอนึกท้อมาหลายวันโอ้แอบฟังอยู่ข้างเดียวโอ้ แอบฟังอยู่ข้างเดียวโอ้ แอบฟังอยู่ข้างเดียวโอ้ แอบฟังอยู่ข้างเดียว เฮ้ ฮ่าฮ่าจากงานนานเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเต่าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามพนา แสนสุขใจนางโบละควายควายก็แหลกเด็ดยา นั่นกบร้องกบกบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพราง นกน้อยบินจรนกเขาขึ้นคอนมองเมื่อตอนจะคำลมทุ่งละพัดโบยคืนคำสาวสาวอาบน้ำอยู่ในลำประโด นกกระยางยามเดินเลี้ยวมองต้องหาปลาตัวปู นั่นปูน้ำก้อยนั่นตัวหอยโขงฝั่งลำประโดงสาวยังคงรอยคอ เขียวเหลืองเรืองรองขาวหลวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่งขันไทยเลยนั่นใครยกยอเสียงออกไทยที่ซ้อฟังเป็นเพลง มา ไม้ใจกองทนายหลวงเนื้อทองมาขี่หลังควายของทุ่ง คงสุขคงจันทร์ละทั้งวันยำลุงเต้นจังหวะมาลูกหลังควาย เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าจะกลับงานนานในเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเต่าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามนา เขียวเหลืองเรืองรองเขาหลวงสีทองมองสวัยชูทอ นั่งขันไทยและเอ็นั่นใครยกยอเสียงของใครที่ซ้อฟังเป็นเพลง มาละไม้ใจปองทนายหลวงเมื่อทองมาขี่หลังควายของทุ่ง คงสุขคงจันทร์ละทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงหลังควายยัง เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่า จากงานนานเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าคุยแล้วพาเราทุยเดินเล่นเมียทีก็เด่นไม่รู้ว่าเป็นหรือตายเพียงเอิบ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 แทนแทนแทน
โอเค สุดท้ายท้ายสุดจริงๆครับ นะครับ ฟังเพลงก็เพลินนะครับผม นะครับ เพลงสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้พบกันครับผม
ตั้งแต่รำติดไปจน บางไปอีกโหนโยทินที่ของกิ่งไม้ลอยแต่ข้าหน้าหวานนักทานแพงลอยปากนิดจมูกหน่อยมานั่งรอยผู้วางมาลาย เกือบติดใจเนื้อปีเดียวเรือตั้งแต่เนื้อจะลดตายความสาววันอาทิตย์แฟนเขาทิ้งมากมายแล้วแต่ทวีเขาย้าย หาย
ริมทางระหว่างที่กล่าวมีแฟนแม่สาวหน้าขาวผิวผ่อง ผัดหน้าทาแก้มเสียแดงนั่งร้านขายแตงอยู่ที่ริมคลองหวานแตงแดงเป็นแผ่นวันหนึ่งชวนแฟนไม่จิกลิ้มลอง
รอยของน้ำขึ้นหยุดคงไม่ใช่ไหวโคตรจอดรถลงไปมองแตงเล็กแตงใหญ่ก็วางขายเป็นตักเจ้าของตอนรับด้วยรอยยิ้มยอง
ถ้าเจ้าชู้ประตูดินผมไม่ได้ซื้อแตงกินก็อยากจะจีบเจ้าของและแกล้งถามนักความในว่าแต่น้องสองใบน้องจะขายไหมน้อง
เดินคุยอยู่กับแม่ค้านั่นเจ้าของแดงมาตั้งท่าคอยน้อง ไม่พูดจาไว้ข้าคงผูกในมือพนมอะไรผูกไม้พร้อมแม่ค้าแถวนี้และผู้เจ้าของลาก็จะดอกผู้แดงเข้าตาย
ตั้งแต่วันนั้นผมผ่านไปมาไม่เคยมองหน้าแม่ค้าคนไหนเพราะเบื่อรอยยิ้มมองไม่หัวใจ
ล้วนแต่แตงเข้าตายเจ้าของเธอ นี้
โอเคครับ สวัสดีมีความสุขนะครับผม
ความสุขตรงนี้นะครับ
ร่ำรวยมีเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับนอนหลับฝันดีจ้าสวัสดีครับผม
กับทีมงานของเรานะครับสระแก้วสุพรรณนะครับ ก็ขอนำรับใช้กับเราทีเดียวกับบรรดาแขกผู้เกียรติวันนี้ครับคงจะถึงเวลาแล้วที่จะล่ำลามอบความสุขตรงนี้นะครับขอบคุณอย่างยิ่งเลยทีเดียวสำหรับแดนเซอร์หรือว่าคณะนางรำจากเพชรบุรีนะครับทุกๆคนสวยสดงดงามครับเดินทางกลับบ้านด้วยความโชคดีมีชัยครับวันนี้ นอน